สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบาสพาลอง วันนี้นะครับมีเวลาหลังเลิกเรียน เราจะพาไปลองร้านกาแฟกันนะฮะ อันนี้เป้าหมายเราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ร้าน White Balance Cafe ก็ออกจากหมู่บ้านพิมพ์ปรึกษานะครับ ก็ใช้เวลา สี่สิบเจ็ด นาที ก็ไม่ไกลนะครับ เดียว ตอนนี้เราก็ผ่านบ้านโคกศรีนะครับ บ้านโคกศรี ก็อยู่ระหว่างอำเภอเมืองกับยางตลาดนะครับ เดี๋ยวเราต้องแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะฮะเก้าห้าสามร้อยครับ เติมเสร็จก็ไปกันต่อนะครับ มาถึงแยกนี้นะ ที่สองคนนะบนรถสีขาวสงสัยว่าหมอนี่มันขับรถอะไร <laughs> ซอนเตสามห้าศูนย์ อี นั่นแหละครับ ตอนนี้เราออกจากสี่แยกยางตลาดนะครับ ข้างหน้าก็มีพี่ตำรวจกวดขันวินัยจราจรนะ ตอนนี้ก็ ข้ามสะพานข้ามลำน้ำชีนะครับ แถวๆ หน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม เกือบเลยฮะ <laughs> เกือบเลยยูเทิร์น ก็ดูรถแล้วไม่มีก็หักเลยนะครับ ก็มาถึง ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลยศูนย์ Mazda มาตรงยูเทิร์น สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ White Balance Cafe ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันดีกว่า นี่เป็นด้านนอกนะครับ เดินไปข้างในกัน อืม มีซานต้าด้วยนะ ลองเดินขึ้นมา ไม่มีอะไรนะ เป็นแค่นี้นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ขากลับเราจะแวะ Defect นะครับ กินข้าวสักหน่อยนะครับ ก็ออกไปสัก สิบสาม นาทีนะ ไม่ไกลนะครับ ทางกลับบ้านของเรา ตอนนี้ก็แดดไม่ร้อนแล้วนะครับ ก็เลยไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ อ้าว ใช่ไหมนี่ ไม่ใส่เสื้อกันแดดนะครับ พอมาถึงสะพานตรงที่เราข้ามไปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จะไปเจอสี่แยกอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็รอเลี้ยวขวานะฮะ ร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ Defect นะครับ โทนร้านก็จะแต่งร้านออกโทนสีดำๆนะครับ อยู่ตรงข้าม The Choice รถเต็มราง ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นนะ อเมริกาโน่ หนึ่งแถมหนึ่งก่อนเที่ยง ตอนนี้เรากำลังนั่งรอข้าวนะครับ เพราะว่ากาแฟไม่ไหวแล้วเพิ่งกินมาเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็ ขออำลาไว้เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ